โอ้โหลูกทุ่ง
สนับสนุนโดย เอ พี News เว็บไซต์ข่าวลูกทุ่งเพื่อคนลูกทุ่ง
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ OHO ลูกทุ่งค่ะอ้าวพี่เอ พี่เอคะ
สวัสดีครับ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 โอ้นั่น
เขาทำงานกันแล้วค่ะพี่เอสวัสดีค่ะพี่เอคะ
สวัสดีครับน้องทิพย์ครับก็นิดนึงฮะบรรยากาศคือที่บ้านมีอย่างนี้อยู่อันหนึ่ง
คือ
อย่างเงี้ยมีอย่างนี้เลยที่บ้านพี่มีเรือมีอย่างนี้เลย
เหรอบ้านพี่อยู่ไหนอะ
บ้านรวยบ้านรวยมากบ้านรวยมาก
อยู่ที่ไหนอะพี่
อยู่ในกรุงเทพไปแหละบ้านพี่เนี่ยพระตัวตกจากชั้นสามลงมาเนี่ยสามวันไม่ถึงพื้นอ่ะ
โอ้โหมันทำไมถึงไม่ถึงพื้นอะ
ติดกิ่งมะม่วง <laughs>
<laughs>
ไม่ได้ไม่ได้สูงอะไรนะติดกิ่งมะม่วง
โอ้โห เออ
เอาวันนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
ที่แหมก็ไปนั่งตรงนั้นซะอย่างดีนะคะ
อืม
เราก็ยังอยู่ที่ร้านบีชบาร์โพแก้วอยู่เหมือนเดิม
ครับ โพแก้วนะครับร้านสวยงามมากเราก็ต้องมารบกวนเขาอีกรอบหนึ่ง
ถูกต้องค่ะบรรยากาศดีมากเลย
นะฮะกับรายการของเราวันนี้และแน่นอนครับเนื้อหาสาระวงการลูกทุ่งอยู่ตรงนี้เต็มเพียบเลย
ใช่ค่ะ
ครับต้องขอบคุณอีกครั้งกับผู้สนับสนุนใจดีของเราเริ่มทยอยทยอยเข้ามาแล้วนะฮะหลายๆคนทีเดียวจะเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของของสปอนเซอร์แต่ค่าตัวยังเหมือนเดิมนะฮะ
ค่ะ <laughs>
<laughs> ให้เข้ามาก่อนให้เข้ามาก่อนนะฮะ
ค่ะ
วันนี้เรามีอะไรยังไงบ้างเนี่ย
อุ้ยแน่นอนค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะมีพูดคุยนะคะ อัปเดตในวงการลูกทุ่งแล้วก็มีสัมภาษณ์นักร้องด้วยซึ่งตอนนี้เขาก็เดินทางมาถึงแล้วด้วยนะคะพี่เอ
ครับ ครับ อ่าแน่นอนเรื่องของโอ้โหวันนี้นะฮะจะคุยกันกับคุณเด่นชัย สายสุพรรณนะฮะถ้าไปนครปฐมไปเมืองนนท์ไม่สาย
ทำไมคะ
จะสายที่สุพรรณที่เดียว
ก็คือพี่เด่น
สายสายสุพรรณ
<laughs>
<laughs> จะเล่นเพื่ออะไรเนี่ยนะฮะ
นั่นน่ะสิ
คือเป็นเรียกว่าสนิทสนมกันมากครับหลายคนคงคุ้นเคยกับเพลงจังหวัดขาดรักนะฮะพี่ไม่ดังนางไม่มองอย่างนี้เป็นต้นนะฮะแล้วก็ในช่วงของเปิดซองลองฟังเป็นนักร้องน้องใหม่จากค่ายสกายปาร์คมิวสิก
ค่ะ อืม อืม อ๋อ
น้องลูกตาลสกายปาร์ค
วันนี้ก็จะมาสัมภาษณ์แล้วก็มาอัปเดตผลงานเขาในรายการของเราอย่างแน่นอน
ครับช่วงเปิดซองมี เอ็ม วี สวยๆให้ชมกันด้วยแล้วก็ยังมีซอกแซกลูกทุ่งนะฮะข่าวสารสาระในวงการลูกทุ่งฝากกันหลายเรื่องใครที่ติดตามอยู่นะฮะเป็นข่าวคุณหรือเปล่านักร้องลูกทุ่งหลายคนนะรอดูรอชมนะว่าเป็นข่าวเราหรือเปล่าติดตามดูกันแล้วกันนะครับในรายการของเรารายการโอ้โหลูกทุ่งเดี๋ยวกลับมาครับ
อ่า อ่า ใช่ โอ้โหลูกทุ่ง โอ้โหลูกทุ่ง